ก็โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ TOTSAKAN GAMER นะครับผมวันนี้ก็เป็นการทัวร์นาเมนต์ part ที่สองนะครับผมของทีม B และทีม C นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมไป
Blue team's turn to ban.
ทางทีม C นะครับผมทางกลุ่ม C ได้เป็นการเปิด First Ban ก่อนตัวแรกนะครับผม มาดูการแบนของทีม C นะครับ
Red team's turn to ban.
แบนคีล่าไปนะครับผมต่อไปเป็นทางทีม B อ่า
Blue team's turn to ban.
ทีม B แบนแอรนดอร์ไปแล้วหนึ่งตัว ต่อไปเป็นการเลือกตัวนะครับผม ใช่ไหมใช่เลือกตัวไหมใช่ดิ เอา first ban นี่ว่ะ นี่แบนอยู่ เป็นการแบนตัวที่สามนะครับผมของทางกรุ๊ป C นะครับ
Red team's turn to ban.
เพลนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย การแบนตัวที่สี่ของทางกรุ๊ป B นะครับผม ดีแลกจะโดนแบนหรือไม่
Blue team's turn to pick.
เรียบร้อย เป็นการ First Pick นะครับผมเลือกตัวละครตัวแรกของทางกรุ๊ป C นะครับ ตอนนี้คะแนนทางฝั่งกรุ๊ป B นี่นำไปแล้วหนึ่งคะแนนนะครับผม ถ้าวันนี้ถ้าฝั่งกรุ๊ป C แล้วเล่นแล้วยังแพ้นะครับ ก็ถือว่ากรุ๊ป B เป็นฝ่ายชนะแล้วก็เตรียมเข้ารอบชิงในวันพรุ่งนี้นะครับผม แต่ถ้าทางกรุ๊ป C นั้นตีเสมอขึ้นมาได้ก็ดวลกันต่อในเกมที่สองนะครับ ตอนนี้คะแนนทางกรุ๊ป C นะครับผมมีศูนย์คะแนนแล้วก็ทางกรุ๊ป B มีหนึ่งคะแนนเท่านั้น เป็นการเปิดเรเดียนามานะครับผมทางกรุ๊ป C นะครับ อ้าวกรุ๊ป B เปิดป่ามาเลยเว้ย เรียบร้อยครับผมล็อกซานิสเรียบร้อย ตัวที่สองนะครับผมของทางกรุ๊ป B นะครับ เป็นลาสหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมล็อกเรียบร้อย ต่อไปเป็นการเลือกสองตัวละครของทางกรุ๊ป C นะครับผม เป็นการเลือกของทางกะเพราไม่เผ็ดใส่พริกแล้วก็ ตุ๊ดตุ๊ดตู่โอ้ยชิบหายละ ไม่น่าอ่านเลย เปิดโมทอสมาตัวที่สองยังไงหรือซีเนียลดีเอ่ย รอบนี้มันหลอดจะหลุดหรือเปล่า กะเพรา ยังไง ไวโอเลตนะครับผมตัวที่สาม เปิดเป็นทางแคลรี่และโลมนะครับ เป็นการล็อกไวโอเลตและเทรนมานะครับผมของทางกรุ๊ป C นะครับ ทางกรุ๊ป B เปิดคาเฟนี่มานะผมเป็นการเล่นคารี่ตัวแรก เรียบร้อย ล็อกคาเฟนี่และเลือกแบน ลาวิลไงฮะ น่าจะโดนแบน เป็นการแบนตัวที่ห้านะครับผมของทางกรุ๊ป B นะครับ ทางกรุ๊ป C ได้เป็นตัวแบนตัวที่หกนะครับผม อลิสนี่น่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการแบน เปอร์เซ็นต์การแบนค่อนข้างสูงนะครับผมกับอลิส เรียบร้อยครับผมแบนตัวที่หก ต่อไปเป็นการเลือกตัวนะครับผมของทางกรุ๊ป B นะครับ แบนวอลคาร์ที่เรียบร้อยนะผมและตัวที่แปดตัวสุดท้ายของทางกรุ๊ป C นะผมได้เป็นฝ่ายแบนตัวสุดท้ายของเกมนี้นะครับ เป็นการแตะแบนของฟลอเรนติโนหรือเปล่าลิกเตอร์ยังไง ลิกเตอร์โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแบนนะครับเรียบร้อย ลิกเตอร์ถูกแบนที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปเป็นการเลือกสองตัวละครสุดท้ายนะครับผมของทางกรุ๊ป B และกรุ๊ป C นะครับผม จะเปิดสองตัวละครตัว สองตัวสุดท้ายนี่จะเปิดตัวอะไรมางัดกัน มาลุ้นกันนะครับผมว่าสอง สองทีมนี้จะเอาตัวจะเอาไม้เด็ดอะไรมางัดกันดีกว่า เป็นการเปิดโลมนะครับผมของทางกรุ๊ป B นะครับ
Blue team's turn to pick.
เป็นการเลือกซีเนียลมานะครับผม ทางกรุ๊ป C ได้เป็นฝ่ายเลือกทาง offlane และ jungle นะครับผม ส่วนทางกรุ๊ป B นี่ขาดตำแหน่ง offlane แต่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ผู้นำผู้นำกรุ๊ป C นี่จะต้องเลือกตัวมา ปรับมาเป็นคู่ปรับกับธนิตแน่นอน ชิคแนกนี่เป็นตัวฟาร์มเกมไวนะครับผม เล่นเกมไวได้นี่สุดยอดมาก ถ้าเกิด การยืนของทางกรุ๊ป C นะผมค่อนข้างหนาเลยนะครับ แล้ว skill ค่อนข้างหนักพอสมควร เรียบร้อยนะผม เป็นการเลือกสองตัวสุดท้ายก็คือเลือกทางคิกแนกและโอเมนมานะครับผมสองตัวสุดท้าย และสุดท้ายของทางกรุ๊ป B จะเลือกมานะครับผมคือ ตำแหน่ง offlane นะครับผม วาเลนติโน จับไปหรือเปล่า แพทริก โหมาหลอดมานี่โหสุดยอด เป็นการจับมาหลอดมานะผมของทางกรุ๊ป B นะผมมีตัว True Damage สองตัวเลยก็ว่าได้นะผมของทางกรุ๊ป B นะครับ ส่วนทางกรุ๊ป C นี่มีตัว True Damage แค่ตัวเดียวนะผมแล้วก็ poke skill นะครับ ฝั่งทางด้านกรุ๊ป C นี่จะส่วนมากจะเน้นทาง poke skill แล้วก็การยืน teamfight มากกว่านะครับผม ทางกรุ๊ป B นี่มีตัวยืน teamfight ค่อนข้างหนาพอสมควรเลยนะผมแล้วก็ skill damage แรงมาก โอเคนะครับผม เหลือ ยี่สิบ วิสุดท้ายเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผม ไปเลย โอเคนะครับผมกลับมาเข้าสู่ในเกมการแข่งขันรอบที่สองนะครับผมของทางกรุ๊ป C และกรุ๊ป B นะครับผม
Five seconds. Prepare to engage.
ตอนนี้ป่าทั้งสองฝ่ายก็เริ่มการฟาร์มที่ blue ก่อนนะครับผมในช่วงสามสิบวินะฮะซีเนียลซีเนียลเช็คก่อนซีเนียลเช็คก่อนนะฮะด้านบนเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยด้านบนยังไงฮะต้นเกมค่อนข้างเสียเปรียบหนักหน่อยนะฮะกับทางโอเมนนี่ด้านล่างโดนไปกล่องหรือเปล่ายังไงเอ่ยสองสามไงฮะรอดโอเคอ่าเมดเมดมาเติมแล้วโอ้โหและโดนบล็อก skill ไปโดนดันไปทีนึงโดนต่อทีนึงยังไงฮะด้านล่างมีประเด็นโอ้ยมีเจ็บมีเจ็บบอกเลยมีเจ็บจังหวะนี้อุ้ยค่อนข้างเจ็บหนักนะเนี่ยโอ้ยเลียน่ายังไงโอ้ยกรุ๊ปบีนี่ค่อนข้างเจ็บหนักนะผมช่วงต้นเกมโอ้ยโดนไวโอเลตเว้ยยังไงฮะไม่หยุดหย่อนไม่หยุดหย่อนอุ้ยแรดงัดไปทีนึงโอ้ย passive ของเทนนี่ค่อนข้างเด้งน่าเกลียดพอสมควรจิกแน็กเรามาแล้วโอ้โห ulti ไปแล้วด้วยไถแล้วยังไงฮะเข้าเรียบร้อย first blood เรียบร้อยครับผมนะคิกแน็กได้ first blood ทางซีเนียลไปนะครับผมส่วนทางคาเฟนี่ก็โดนกดเลยนะผมด้านบนมีประเด็นนะผมยังไงฮะสองหนึ่งสองหนึ่งโอ้โหรอดมาหลอดหิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อยไม่ได้นะผมทางโอเมนรอดไปนะผมเป็นการเปิด first blood ตัวแรกของทางกรุ๊ป C นะผมที่ first ทางซีเนียลไปนะฮะทางกรุ๊ป B มันเราเจ็บหนักอยู่นะเนี่ย ไวโอซุ่มอยู่ไวโอซุ่มอยู่ซีเนียร์เดินผ่านนะฮะ ได้กินตุตุไหมเอ่ยอันนี้ ซีเนียร์บอกได้กินตุตุไวโอถอยมาก่อน เกมนี้การเดินเกมเดียนากับไวโอนี่ ค่อนข้างเดินเกมเป็นพอสมควรนะครับผมการเดินเปิด map เปิดป่าให้เพื่อน เทรนไทยไปแล้ว นะฮะ คลิกแนกโอ้โห ตอนนี้สับหัวแตกไป โอ้ยเกือบแตกหัวเล้าไปทีนึง ดันบนมีประเด็นอีกแล้วครับผมโอ้โหยังไงฮะ ต่างคนต่างมีอันติครับผมยังไงฮะจังหวะนี้ ไงไงมาหลอดช่วยอะไรหรือเปล่า เรียบร้อยโดนขัง โอ้โหซีเนียลมาเติมผมเติมเลยไปทีนึง อ้าวซีเนียลโดนขัดซีเนียลโดนขัดจังหวะโอ้โหเรียบร้อยครับผมทางไวโอคิวซีเนียลไปนะผมเป็นคิวที่สองของทางกรุ๊ปซีนะผม โหยอด ด้านล่างค่อนข้างเจ็บหนักนะผมแต่ด้านบนนี่ยังไงฮะสองหนึ่งโอ้โห เป็นการเก็บ kill แรกของทางกรุ๊ปบีนะผม ได้เก็บ kill แรกของทางโอเมนไปนะผมป้อมบนนี้น่าจะได้หรือเปล่า ต่างคนต่างได้ป้อมนะผมแต่ซันโอ้โหคาเฟนี่นี่เจ็บหนักพอสมควรครับ เรียบร้อยครับผมเป็น tower แรกของทางกรุ๊ป C ที่ได้ไปนะผม ส่วนกรุ๊ป B นี่ไม่ได้ tower นะผม แต่ตรงกลางนี่ ตัดป้อมไปหนักพอสมควรนะผมกับทางกรุ๊ป C มันเราค่อนข้างเจ็บหนักนะผมมาหลอด ตอนนี้คะแนนของทางกรุ๊ป B นี่ได้ไปหนึ่งคะแนนนะผมส่วนทางกรุ๊ป C นี่ได้ไปศูนย์คะแนนนะฮะ ถ้าวันนี้กรุ๊ป C ตีตื้นชนะได้ก็จะมีซัวเกมที่สองนะครับผม เป็นเกมตัดสินนะผมถ้าตีตื้นได้ ตอนนี้การเงินของทางกรุ๊ป C นี่ค่อนข้างไปเยอะนะผม ไงฮะยังไงฮะโอ้โหมาหลอดเราช็อกเกือบไม่ทันนะผมสี่หนึ่งอ่ะ สี่หนึ่งไม่ถือว่าลุมนะครับผม ไงฮะจังหวะนี้ ออกแล้วไงฮะเข้าแล้วด้วยโอ้โห เอาแล้วเว้ยใครแตกเรียบร้อยไปโอแตกไปหนึ่งตัว ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยมาหลอดแตกไปอีกหนึ่งตัว จังหวะนี้ครับผมแตกหมดไหม แรดแรด คลิกแนกเรียบร้อยครับผมทางคาฟินี่ได้เก็บทางเมดไปนะผม นะฮะยังรวมอยู่โอ้เก็บแอดเลน เรียบร้อยครับผมของ ทางทางกรุ๊ป กรุ๊ปบีนี่เก็บไปกี่ตัวเก็บไปสามตัวสี่ตัวนะผม ทางกรุ๊ป C นี่ได้คิวไปทั้งหมดสามคิวนะฮะ อุ้ยคาเฟนี่เจ็บเจ็บบอกเลยแตก โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โหเก็บหมดเลย เลือดน้อยนะฮะทางไวโอนี่เขาก็ไปเกิดใหม่แล้วก็ได้ของที่เรียบร้อย นะจังหวะนี้ โอ้โหเจ็บ เจ็บไปอีกทีนึง โดดลูกบอลไปหนึ่งทีมาหลอดช็อกครับผมสองหนึ่งสามหนึ่งไงฮะ จะได้ป้อมบนเลยหรือเปล่า ตอนนี้ได้โยกเลนสลับเลนกันแล้วผม ป้อมบนนี่น่าจะเป็น เรียบร้อยครับผมได้ทางป้อมบนไป ด้านล่างโอเมนก็โดนคาเฟนี่กดนะครับผมมาคราวนี้เรื่องถอยแล้ว แต่ตรงกลางนี้ยังไงครับผม มีประเด็นอีกแล้วโอ้ ไงฮะยังไงฮะ อืมเทนถ่ายไป อุ้ยคาเฟนี่โอ้โหเจ็บอือถ้าแตกไปดิ โดนโป๊ก skill stun ขนาดนั้น เทนรับฟานติไปนะครับผม ทางลีน่าได้ตัดเลือดเป็นชิ้นแรกนะครับผม ส่วนทางแล้วตอนนี้ออกคัน damage ก่อน เปิดมังกรตัวแรกของทางกรุ๊ป B นะครับผม อ่ามังกรไหลมังกรไหลอดเลย คลิกแนกมาแล้วฮะโอ้โหคลิกแนกโดนสับหัวแทบแตกไงฮะเพื่อนมาหลอดช็อกโดนสองตัวครับผม ยังไงฮะไวโอเพิ่งมาครับผมเสียคิวเลยหรือเปล่าจังหวะนี้ครับผมห้าห้ายังไงฮะโอเมนอยู่นอกนอกป้อมนะครับผมอยู่นอก teamfight โอเมนตอนนี้ ไม่มีใครตายนะผมโอ้โหนึกว่าจะมีการตายเกิดขึ้น ฮะหืมค่อนข้างเดือดต่างคนต่างเสียพอสมควรนะครับ คิกแนกเราตอนนี้ไม่อันเป็นอันเข้าป่าเลยอะ การเงินตอนนี้ทางกรุ๊ปกรุ๊ป C นี่ค่อนข้างนำกรุ๊ป B ไป หลายบาทพอสมควรเลยนะครับผม นะตรงกลางมีเป็นหรือเปล่าโอ้โหมาหลอดต่อไป อืมสนิทยังไงฮะมา คลิกแนกอันติสตาร์ทรอเลย อ่าไวโอโดนตันไปทีนึง อ่าคลิกแนกสแตนบายแล้ว ตอนนี้ฟาร์มบูอยู่ เพนไถ่ไปแล้วโอ้โหเข้าหรือเปล่าตรงกลางนะฮะ อืมคาเฟนี่เปิดตีไป แต่ด้านล่างยังไงครับผมโหด้านล่างสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมฮะ สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมเรียบร้อยครับผมเป็นทางมาหลับทางกรุ๊ปบีที่เก็บคิวไปนะครับผม ตอนนี้ยังไงครับผม หืม นะฮะโหสองสองสี่ ไม่รอดสองห้าสองสี่โอ้โหตอนนี้มาเติมล่างกันหมดเลย โหแทบแตกเลยดิ แรดหืมนะฮะตอนนี้ ประเด็นนะผมอุ้ย แรดยังไงอะ โดนอะไรมาเมื่อกี้ ดีนาอะไรครับผมโอ้โหไม่ทัน เอ้ยแน็กอืมโอ้โหโดนปาดสกิลไป แทนบัฟกับบ้านเดือๆเลย ตังห่างกันห้าพันนะผมของทางกรุ๊ป C และกรุ๊ป B นะครับ เนี่ยป้อมกลางได้หรือเปล่าโอ้ย ไม่ได้อุ้ยไวโอเลตตอดแรงมาก โหตอดกลางหน่อยเพื่อนตอดกลางหน่อยตอดกลางหน่อยนิดเดียวนิดเดียว นี่ไวโอตอดป้อมที่เรียบร้อยผมนะบาแลกกลางแตกเรียบร้อย ทางกรุ๊ป C ได้สามป้อมนะผมทางกรุ๊ป B กรุ๊ป B นี่มันยังไม่ได้สักป้อมเลย เหมือนคะแนนตอนนี้จะเป็นการตีเสมอนะครับผมถ้ากรุ๊ป C ชนะมาจะต้องมาดูกันอีกทีช่วงท้ายเกมนะผมว่าทีมจะเป็นยังไง แต่สกอร์ตอนนี้แปดต่อหกนี่สูสีพอสมควรนะผมเป็นการเปิด Dark Slayer ตัวแรกของทางกรุ๊ป C นะครับ และทางกรุ๊ป B ได้เปิดทางมังกรไปนะผมโอ้ยอยู่ล่างหมดเลยทางกรุ๊ป C ได้อยู่บนหมดเลยแล้วก็ทิ้งโอเมนไว้ด้านล่างตัวเดียว ทางกรุ๊ป C โดนไดป้อมนะผมได้ป้อมล่างมาแล้วบาแลกล่างแตกไปแล้วและทางด้านบนครับผมเกิดไดบนไป ไงฮะ คานิดกับคาเฟนี่กับ ยังไงครับผมด้านบนตอนนี้ ได้ป้อมนี้หรือเปล่าโอ้คาเฟนี่สารตีมาคลิปหายหมดเลย ได้ป้อมไหม ป้อมแตกครับผมโอ้โหคิกแนกแรงมากๆอะ คาเฟนี่โอ้โหเกือบไม่รอด แต่ตอนนี้เรานี่แตกไปแล้ว โห ยอด ได้ double kill ไปนะผม ได้เข้าทางบาแลกกลางเรียบร้อย อือหือคาเฟนี่เรียบร้อยโอ้โหโดน แมลงไป อือหือมาครับผมดวดเดือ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 ด ทางกรุ๊ปซีไล่บี้กรุ๊ป ไล่บี้กรุ๊ปบีนี่ไม่ให้เกิดเลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหยอดจริง ไบโอจะแตกเรียบร้อยครับผม โดนทางหมัดแล้วและโดนป้อมตีไป ไงฮะ ถอยหรือเปล่าโอ้โห เอาแล้วโอเมนโอเมนและคิกแนกเปิดนะผมตอนนี้สามหนึ่งโอ้โห สละชีพเลย จะเป็นการได้ล่างหรือเปล่าครับผม เพราะว่าคลิปล่างนี่สูงมาก จะเดือดไปไหนเนี่ยกรุ๊ปซี ดูจากท่าแล้วน่าจะมีเกมที่สองแน่นอน อ่าฮะมาดูสกอร์ตอนนี้กันหน่อยนะครับผมของทางกรุ๊ป C นะครับผม ลีน่าตายศูนย์ เอ้ยฆ่าศูนย์ตายหนึ่ง assist เก้านะครับผมส่วนคิกแน็กฆ่าไปเก้าตายสอง assist ไปสี่นะครับ ทางไวโอเลตฆ่าไปสองตายไป ฆ่าไปสามตายไปสอง assist ไปสามนะครับผมแล้วก็ทางเทนฆ่าไปหนึ่งตายไปสอง assist ไปเก้าและโอเมนฆ่าหนึ่งตายสอง assist สามนะครับ ส่วนสกอร์ทางกรุ๊ป B นะครับผมทางซานิสฆ่าสี่ตายสาม assist เป็นหนึ่งนะครับผมและทางเซนเนลที่เป็น support ครับ ฆ่าสองตายสี่ assist สี่และ คาเฟนี่ฆ่าหนึ่งตายสาม assist สามและทางมาลอตนะครับผมฆ่าหนึ่งตายสาม assist สามนะครับผมและทางลาสนะครับผมฆ่าหนึ่งตายหนึ่ง assist ไปสามนะครับสกอร์ตอนนี้ ส่วนตังตอนนี้ทางกรุ๊ป C นะครับผมตังที่เยอะที่สุดก็คือคิกแน็กนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้ว ส่วนตังที่เยอะที่สุดของทางกรุ๊ป B นะผมก็คือ ของทางด้านซันเนตและซีเนียนะผม เจ็ดพันแปดร้อย เป็นการเปิด Dark Slayer ตัวที่สองของทางกรุ๊ป C นะครับผม แหมทางโอเมนนี่ป่วนอยู่ป่วนอยู่ วิ่งป่วนอยู่วิ่งป่วนอยู่แต่ด้านบนนี่ยังไงฮะ ป่าคนก็ป่าคนเถอะมันกลายเป็นป่าผมแล้วใช่ไหมไวโอเลตบอกงี้ ทางด้านกรุ๊ป B นี่ได้แค่ป้อมเดียวเองนะครับผม แต่ทางด้านกรุ๊ป C นี่ได้เอพิโซดากอนไปหนึ่งตัวและ Dark Slayer สองตัวเลยทีเดียวเชียว นะด้านล่าง อ่าปล่อยปล่อยมังกรแล้ว ไดนะครับผมโอ้โห เทรนเปิดไปมาหลอดช็อคครับผมไฟตอนนี้คิกแน็กเข้าล้วงซานิสครับผม โอ้โหและตายไปอีกตัวที่สองนะผมและคิกแน็กล้วงคาเฟนี่ไปอีกหนึ่งตัวครับผม ในการเก็บสามตัวเหลือมาหลอดยืนค้ำอยู่มาหลอดโอ้โหคิกแน็กแตกครับผม ได้ป้อมไหมยังไงเอ่ย จังหวะนี้เทนไถ่คลิปเข้าป้อมมานะผม มาหลอดโอ้โหตอนนี้เหลือตัวกันบ้านแค่มาหลอดกับซีเนียนะครับเรียบร้อยครับผมจบเกมศูนย์ มีการตีเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับผมทางกรุ๊ป C และกรุ๊ป B นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกันเกมที่สองกันนะครับผม โอเคนะผมเรามาดูสกอร์ของทางกลุ่ม C นะผม สกอร์ตอนนี้นะผมโอ้โหคิกแนกนำสุดๆเลยอะฆ่าไปสิบสองตายสอง assist ไปสี่นะผมและ สกอร์ที่สวยที่สุดของทางกลุ่ม B นะครับก็คือ last นะครับผมที่ฆ่าหนึ่งตายสอง assist ไปห้านะผม เป็นการ ต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน part ที่สามนะครับผมไป